พามาดูไอเทมเด็ดที่ช่างแต่งหน้าเขาแต่งลุคนี้ให้ดิฉัน วันนี้หน้าโดยพี่เคนผมโดยพี่ต่อค่ะ มาถึงเขาก็ตั้งร้านเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มงานผิวด้วยแม็กกับชิเชโดผสมกันให้ได้สีที่ต้องการชีก็แอบเผยเทคนิคทาคอนซีลเลอร์ทิ้งไว้แล้วฉีด
แล้ว
setting spray ของ Sephora ค่อยเกลี่ยคอนซีลเลอร์และ
แล้ว
cream blush ตัวนี้ของ Sephora ชีบอกว่าสีสวยมากไม่เชื่อลองดู แล้วชีก็ให้ส่องกระจกเลิศเกินคอนซีลเลอร์ contour corrector ตัวนี้ชีบอกว่าปังเวอร์ของ Makeup Forever ดิฉันจะไปตำตามค่ะเจอเลยเซตผิวด้วยแป้งฝุ่นชิเซโดค่ะ ตบๆไปทั่วๆหน้า งานไฮไลท์พุ่งๆ เปิดไฟให้หัวตาชีใช้ของ Katy Embrace ค่ะ ตลับคือยมเวอร์ แต่ทาออกมาว้ายปังมาก เพื่อไม่ให้เสียเวลาทางเราก็ยมหน้ายมผมไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ งานปากชีใช้ L'Oreal Infallible หนึ่งศูนย์ห้า กับ หนึ่งห้าศูนย์ ปนๆกันไป แล้วเก็บงานด้วย Sephora สีแดงสี่ศูนย์หนึ่ง สีฮิตของ Air Emirates ค่ะ หน้าผมขยมเสร็จก็ขึ้นชุดได้เลยจ้ะ ลุคนี้บอกช่างว่าแต่งยังไงก็ได้ให้เหมือน เอ ไอ ให้สวยเหนือธรรมชาติสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง สวยจนงง สวยจนแบบเอ๊ะ อันนี้คนหรืออะไร